เป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่กันนี้แล้ว ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมกันนะจ๊ะ อันมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคนมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าอิมัง
อิมัง สูปปยัญชนะ
สูปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุตกังวรัง
อุทกังวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ธัมมัสสะ
ธัมมัสสะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจา
ใน้อดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได
จะนับจะประมาณมิได้
้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล
ในอ้ดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
ว จะนับจะประมาณมิได
จะนับจะประมาณมิได้
้ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี
ในปัจจุบันนี้
้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
บุญใด
บุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บูชาข้าวพระนี
บูชาข้าวพระนี
้ ข้อบุญนั้น
ขอบุญนั้น
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์
ได้ความสุข
ได้ความสุข
ได้สำเร็จมรรคและผล
ได้สำเร็จมรรคและผล
ในการปัจจุบันนี้เท
ในิการปัจจุบันนี้เทอญ
ด นิพพานะปัจจโยโหต
นิพุ พานปัจจโยโหตุ